สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาเบิ่งสวนหอมจ้ะ สวนหอมศรีสะเกษนะคะ ทุกคน ตอนนี้กำลังปลูกอยู่ เบิ่งค่ะ พุ้นสุดเลยค่ะพุ้น อีกไร่หนึ่งค่ะพุ้น แต่พุ้นบ่ทันปลูกจ้ะ เฮาจะลงไร่นี้ ไร่นี้ก็บ่ทันปลูกนะคะ ทุกคน พุ้น สุดลูกหูลูกตาค่ะ สวนหอมนะคะ สวนหอม หอมศรีสะเกษ โอ้ย หลายค่ะพี่น้องเอ้ย มีแต่ต้นงามๆ หัวใหญ่ๆ พุ้น เบิ่ง ทางพุ้นก็สิเป็นพริกค่ะ เดี๋ยวพาไปดูสวนพริกนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งสวนพริก สวนพริก อะไรน่ะ
เก็บผักนะ ข้าวมันบักหุ่งนั่นเตี้ยๆ นั่นดกโคตรฟาด
เออ น้องต้นบักหุ่งต้นเตี้ยๆ หนึ่งกะดก มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ป๊าด อันนี้คือสวนพริกนะคะ
ผักแบบไม่ได้ปลูกไม่ได้ฉีดยานะครับ
สวนพริก ป๊าด
พริกครับพริก
มันปลูกแบบหลายเลย อันนี้คือยังไม่ได้เก็บบ่นี่พี่ป๊อบ
เก็บปลูกไว้ได้กินใช่ไหม
อ๋อ เบิ่งค่ะพี่น้อง คนเต็มเลยสวนพริก เอิ้นพริกหยังนี่ พริกจินดา
ใช่ใช่
ป๊าด ออนซอนเนาะ ทางนี้เขาเจ้าปลูก ทางบ้านเขาบ่มีเด้ มีอยู่แต่ว่าแบบบ่ได้ปลูก อันนี้เขาเจ้าปลูกมันปลูกหยังไปจั่งซั้น
ถ้าปลูกเป็นอาชีพเขาก็จะปลูกขายอ่ะ เป็นไงข่อยแล้วก็
อันนี้ก็สิเป็นข่าง บักถั่ว ทุกคน
ผักชีอยู่หม่องใด
ผักชี
ว่าข่อยว่าให้เอาผักชีนำ คือบ่เห็นมีแต่ขึ้นฉ่าย
ขึ้นฉ่าย
เห็นผักชีบ่ ขึ้นฉ่ายจะเขาเก็บให้ไดค่ะ อีธิดาเอาหอดหากค่ะ
เอาหอดหาก หักเอาบ่แม่นบ่
นั่นบ่เธอ จักว่า
ให้มันโป่งใหม่ไง ให้มันแตกไง
นั่นบ่ ฉันสิกินขาดทุนซะบ่
เดี๋ยวเบิ่งหาผักชีก่อน ผักชีอยู่ไส น้องกันมาหาผักชีเร็วๆ มาเร็ว ผักชีอยู่ไหน ผักชี ฮะ อะไรครับ
ไปหาผักชีช่วย
อะไรนั่น
เร็วๆ เดินทาง
เดินมา เดินมา อะไร
อะไรล่ะ
อะไรพี่บ๊อบ
ไปให้นางรถหยิบออกให้ไป
หนอนเหรอ
โอ้โอ้ โอ้ บักฮุ่งย่างดก
โอ้ บักหญ้า
ผักชีอยู่ไส โอ้ พูด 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 ย่างตรงไป
ขาด้วย
ที่เก๊กเหรอ โอ้เดี๋ยวก็เชื้อใหม่ลูกไป
ฮะ มันติดไง อุ้ย ตำตอ
อย่าตำตอนะครับ น้องการ ผักชีอยู่ไหนเนี่ย
มีแต่ผักกะเพรา อุ้ย ผักกะเพราเป็นตาไปผัดดีแท้
กะเพราครับ กะเพรา เก็บเอาแม่ เก็บเอา
เป็นตาไปผัดอันนั้นแท้
นั่นแหละ เก็บเอา กะเพราหมูกรอบมากินได้
ได้
เก็บเอาเลย
มา เรามาเก็บกะเพราเร็วๆ ไปทำกะเพรา
กะหล่ำก็มีเด้
ฮะ
แม่คะ ทำไมไม่เก็บพริกที่มันสุก ที่มันสุกกว่าต้นแล้วเนี่ย
ครับ ไปทำกะเพราหมูสับ หมูกรอบแบบทำไม่ได้กลัวมันต้องซื้อแบบอันนั้นเลย ซื้อแบบเขาเฮ็ดแล้วอันไหม ซื้อแบบเขาเฮ็ดแล้วแต่ยังเอามาผัดเอง <laughs> งั้นทุกคนเอาไว้ น้องการมาเก็บช่วยน้าหน่อยไหนไหน กะเพราอยู่ไหน
เอาไม้เกสร
เกสรอะไรครับ
นี่เอาไหมอยาก
ไม่เอา มันมียางน้องกัน ระวังยางมันมือนะ เก็บกะเพราเร็วไหนกะเพรา เพิ่นปลูกแบบแซมใส่กับต้นบักพริก เห็นบ่พี่บ่
มาเห็นหรือว่าพูดบอกพูดบอกพี่พูดบอก
เออหรือผุนหรือเปล่า
พี่อยู่ใส่
น่าจะผุนมั้ง
ทำนี่พ่อกินบ่นี่ เอาไปกินกับป่าเลยนี่ เก็บเอาเลยพ่อกี่ตู้หน่อยอยากได้หลายบ่ได้ก็เก็บเอาเลยพี่ก็เก็บเอาได้เด้อเธอไว้ไม่ใช่กินก็ของ นี่เก็บเอามาใส่ถุงแล้วกันเก็บเอาโหลด เอาใส่
อุ้ยขอยเหยียบอีหยังเนี่ย
เอาไม่ได้นางแบบแป้งเอาเลยเก็บเอาเลย เอาบักพี่ก็เก็บเอาเด้อใจบ่เก็บเอาเลย
อุ้ย
มันธรรมชาติได้แล้วบ่ได้ฉีดยาอู้เอาไว้เพิ่นหนูแล้วเราปลูกไว้ให้กิน
เอาไว้ให้เพิ่นอันนี้ซะ
ผักซี่อยู่ไสอ่ะ
ไปย่างไปเบิ่งพุ่น
ไปจ้ะ นั่นการผักซี่อยู่ไหนอ่ะ
ไหนน้องการผักชีอยู่ไหน ไหน
พูดเหรอผักชีเราเหรอ
อยู่ไหน
ทำไมไกลจังเลยมันก็ไม่อยู่
เออทำไมมันไกล ย่างไปเบิ่งผักชี
ไม่หรอกไหม
นั่นล่ะผักชีต้นมันน่ะ
ที่นี่บอก
แม่น
ไกลโพด อร่อย
ผักชีเอาไปใส่หยัง
เอาไปกินกับนี่เด็เมียงปลาเนี่ย
ติ
ตื่นใจไปกินกับเมียงปลาได้ดีกินเป็นมา เอาสดๆกินกับปลาก็ตังหก กินไปแล้วก็จะกินเป็นมาพอแล้วกินเนี่ยอยู่เราต้องมันเป็น
ปลาคอปลาคอ
ใช่ยาแต่ก็เริ่มเอาอยู่ รู้สึกเดียว
ฟ้านอดินแบบ ใช่หมดเลยใช่ไหมพี่เนี่ย
ใช่หมดเลยค่ะเนี่ยพ่นหนึ่งพ่นสองพ่นสามพ่นสี่พ่นห้า
ฟ้า ข้าวโพดนะของเพิ่นบ่
บอแม่นี่แม่ไม่หอดแม่ไม่หอดพ่นเลย
อ๋อ เนี่ยดอกมันนี่
ดอกหอมเก็บออกมาของมันไปขาย
อ๋อนี่บ่
ดอกไม้เก็บ
น่าเสียดายเนาะ
เก็บดอกก็ได้
ดอกผักซี่ ดีนะมันบ่แดด มาวิ่งวิ่งเร็วๆวิ่ง อุ้ย คือหอมแท้
เอา ถือเอา
กะเอาเบิดต้น
ไม่เห็นมีกระดาษมันเก็บมันบ่เหลือแนวจังอย่าง
บ่เหลือแนวอีหลีล่ะ
ต้นเดียวอิ่มบ่
เอาเบิดต้นคักเบิดต้นแน่เว้ย โอ้ย
นี่มันเก็บบ่ได้อยู่ กระดาษมันเก็บมันเหลือแนว
หอมเนาะ ผักชีแกงใส่อัน
เออ บางศิลปิน
โอ้ย ศิลปินข่อย อันอยู่ไสก็มีหนังสือ หนังสือก็ต้องเอาไปนำ เด็กเรียนคักเว้ย โอ้ย อันนี้ดอกมันให้มันขึ้นเป็นหมากมันบ่
แม่น เอาศิลปินวาดที่ไหน ไปถ่ายรูปไปลงไปวาด ที่เราลงวาดก่อน
แล้วก็ถึงจุดหมาย
ชี้หน่อย หันหน้ามาชี้หน่อย
แม่ครับ
ครับ
แม่ครับ ดูต่อผักชีนี่